BT Premium Auto Xenon สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาส่งงานกันนะคะ คันนี้เป็น Nissan Teana L33 นะคะ โคมเดิมลูกค้าเป็นโปรเจคเตอร์เดิมโรงงานนะคะ แต่ลูกค้าบอกว่าไม่สว่างนะคะ วันนี้เข้ามาทำการอัปเกรดนะคะ เปลี่ยนเป็นลูกแก้วโปรเจคเตอร์ Bi-LED Laser Phoenix Pro-Max 78 วัตต์นะคะ พร้อมหลอด LED ที่ไฟสูงนะคะ หลอด LED ที่ตัดหมอกนะคะ เดี๋ยวเราชมแสงหน้าตัวรถกันค่ะ อันนี้เป็นแสงตอนกลางวันนะคะ สูงค่ะ ไฟสูงเป็นสปอตเลเซอร์นะคะ เดี๋ยวเราชมแสงผ่านฟิล์มตัวรถนะคะ สูงค่ะ โอเคค่ะ cut off คมๆนะคะ ความสว่างนอกตัวรถและในตัวรถไม่แตกต่างกันนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจงานดีๆเนียนๆนะคะ ติดต่อเข้ามาได้ที่ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขาเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ